ได้ลิงก์มา ก็เข้าประชุม Zoom ผ่านลิงก์บนระบบปฏิบัติการ Windows อย่างไรไปเรียนรู้กัน
ช่วงเวลาต่อจากนั้นไป
นี้ไป 1414 Plus ภูมิใจเสนอ
เสพสื่อวันละนิด
จิตแจ่มใส
ไม่ใช่จิตวิปริต
อุ้ย สวัสดีครับ ผมนายหมอคอมสิทธิโชคนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต
มค 1 of 28
เขาบอกว่าเขาส่งลิงก์การประชุมอ้าวเดี๋ยวนะครับ
ททหาร English วง
<laughs> ใช่ไหม
M Microsoft Edge
มาที่
New Tab Profile 1 Micro
Messenger หรือตัวข้อความใน Facebook ของผมนะครับ ผมก็ จะเข้า
Alert S D F C C Loading Page
เว็บ Facebook นะครับ ผมเข้า d.facebook.com
Document B C O Form Link Fact Book Logo
แล้วผมก็ไปที่ข้อความโดยการกด alternate เลข 4 คุณจะได้รับลิงก์
Loading Page สุนิสาคามานีวงเล็บ Load Form Link Fact Book Loading Page
ขออภัยนะ ครับ แม่ น่าจะ
Loading Complete ข้อความ
โอเค
Form Visit Link Fact Book Lo
เราได้ลิงก์มาจากช่องทางไหนก็ตามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอีเมล หรือจะเป็น Messenger ก็ตามผมมาหา
ข้อความสุนิสาคาสวัสดี วันพุธ100ความสุข 1,000 สดชื่น
สวัสดี วันพุธนะครับ ขอบคุณครับคุณสุนิสานะครับผม
1ชั่วโมงพิซิทพิช็อกวาเรตพินันลิง Loading Page Loading Complete ซิทพิช็อก
นี่ครับ สิทธิโชค วาเรทินัน เป็น Facebook อีกตัวหนึ่งผมที่ไม่ค่อยได้ใช้ งานเลย
Form Link Fact Book Link Fact Book Logo คอมฟอร์มส่ง
ได้ส่งเนี่ย
button Edit out of link 0 link H has meet blank link join Zoom meeting blank
นี่ ขออภัยนะครับ
มอคอมซิทพิช็อก is inviting you to a scheduled Zoom meeting จุด
ก็จริงๆก็เหมือนกับข้อความที่เราได้รับนะครับมาจากอีเมลเลย แต่อันเนี้ยผมบทที่แล้วผมเป็นอีเมล แล้วผมก็มาก๊อปมาแปะใน Notepad นะครับ แต่อันเนี้ยจะเป็นในส่วนของการส่งข้อความผ่าน Messenger เราก็เลื่อนลูกศรลงไปหา
Blank Join Zoom meeting
Join Zoom Meeting เลื่อนลูกศรลงไปที่
Link http://04 web.zoom.us/j/7640283174 pwd equal npjpenvrnmfsph
โอ้ลิงก์ยาวๆแบบนี้ครับ ลิงก์ HTTP ตัวเนี้ย คือ
New not p
ขออภัยนะครับลิงก์ HTTP
Join link http://04 web
US04 นะครับ เราก็กด enter ที่ลิงก์นี้เลยหมอคอมสิทธิโชค invite to join Zoom meeting เนี่ย enter ปุ๊บที่ HTTP ปุ๊บ
Loading page http: Launch meeting Zoom and 1 more page Zoom Cloud meeting window
เขาก็จะ
Connecting window
ทำการเปิดโปรแกรม Zoom และ ทำการเชื่อม
Zoom meet join audio window join with computer audio button
ต่อ เนี่ย และที่มีใส่รหัสผ่านที่มี passcode เหมือนใน ตอนที่แล้ว
You are in the meeting
ซึ่งในบทเรียนที่แล้ว passcode คือ 1 2 3 4 C D W M อะไรนั่นแหละครับผม แต่ถ้าเราเข้าผ่านลิงก์ไม่ต้องใส่รหัสผ่านเลยนะครับผม เดี๋ยวผมก็
Join with computer audio button focus
เราจะอยู่ที่ปุ่ม Join with Computer Audio เนี่ยเหมือนกันเลยครับ ต้องกดปุ่มนี้นะครับ Enter ไปเลย อย่าเพิ่งแท็บไปไหน อยู่ที่ปุ่มนี้แล้ว Enter ที่ Join with Computer Audio
Join with computer audio button
Enter ไปครับปั๊บ
Audio now and button alert Zoom meeting you are connected to computer audio alert
ตอนนี้เราก็เข้า สู่
View button Leave all has key button View button Video content Wood currently audio settings
เนี่ยการประชุม สามารถที่จะประชุมได้แล้วนะครับ แต่ผมต้องบอกว่าผมใช้ตัว Audio อีกตัวหนึ่งซึ่งเสียงจะไปออกอีกที่หนึ่งทำให้อาจจะไม่ได้ยินเสียงหรืออย่างไรนะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันเวลาอัดด้วย ตัว เขาเรียกว่า OBS แล้วมันจะเสียงซ้อนกันหรือเปล่า โอเค เมื่อประชุมเสร็จแล้ว แต่เรื่องของการ mute ไมค์ unmute ไมค์เดี๋ยวไปเรียนรู้กันเรื่อยๆนะครับ กับสไตล์นายหมอคอมนะครับ ผมขอออกจากการประชุมโดยการแท็บไปที่ปุ่ม Leave
Wood meeting in view button Leave all has key button
เนี่ยแท็บมาที่ปุ่ม Leave หรือ Shift Tab มาที่ปุ่ม Leave แล้ว Space Bar ไป หรือกด Alternate ค้างไว้แล้วกดตัว Q ครับ เพื่อจบการประชุมครับ
End meeting or leave meeting window
แล้วก็แท็บไปที่
Cancel button Leave meeting button
Leave Meeting Enter ปั๊บ
Zoom launch meeting Zoom and 1 more page profile
เนี่ยนะครับ ก็เรียบร้อยแล้วครับ เนี่ย อันนี้เรากลับมาที่
Privacy Privacy Sit Pitch วาเร
เนี่ย เดี๋ยวผมขอให้ดูนะครับว่า
Blank Meeting ID colon 764 0283 1740
Meeting ID ตัวเดิม แล้วก็มี
Passcode colon 12344 WM
passcode ด้วยนะครับ แต่ว่าถ้าเราเข้าผ่านลิงก์ไม่ต้องใส่ passcode ก็นี่ก็เป็นวิธีการเข้าประชุม Zoom บนระบบปฏิบัติการ Windows ที่ คุณได้รับลิงก์มา คราวนี้ก็ง่าย แต่คุณต้องมีติดตั้งโปรแกรม Zoom ไว้บนคอมพิวเตอร์ของคุณนะครับ โอเค ลาไปก่อนแล้วครับ กับผมสีโชควรินันท์กับความรู้ที่นำมาฝากกันตามสไตล์นายหมอคอมครับ วันนี้ลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับผม
หมอคอมรีวิว